จำให้ดี ห้าคำนี้ พวกผีมันกลัว มีเมตตามหานิยม ค้าขายร่ำรวย เอาไปท่อง คาถาศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อสุข ขอน้อมกราบคติธรรม คำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ วันนี้บุญหนุนนำชาแนล ก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังให้ได้รับฟังกันค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า หากใครเอ่ย พระครูวิมลคุณากร คนทั่วไปอาจจะยังไม่คุ้นหูเท่าใดนัก แต่ถ้าเอ่ยชื่อ หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า แล้วล่ะก็ไม่มีใครปฏิเสธได้เลยว่าไม่รู้จัก โดยเฉพาะนักนิยมพระเครื่อง แทบทุกคนต่างไปหาพระเครื่องของหลวงปู่สุขมาใช้กัน เพราะเชื่อว่า หลวงปู่สุขนั้นให้พุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยม และการแคล้วคลาด คงกระพัน ผีสมภารวัดร้าง ผีสมภารวัดร้าง นายยอด ลูกศิษย์คนหนึ่ง ของท่านได้รับฟังมา และนำมาเล่าต่อ ยังมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ครั้งหนึ่ง หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า จาริกธุดงค์ไปนมัสการพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี เมื่อท่านได้ถวายพระพุทธบาท ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยความปีติดีใจแล้ว จึงได้เดินธุดงค์กลับวัดปากคลองมะขามเฒ่าของท่าน ระหว่างเดินทางกลับ ท่านได้จาริกมาพบวัดร้างแห่งหนึ่ง ในเวลาเย็น ยามสนธยา ท่านพิจารณาเห็นสมควรว่า ควรหาสถานที่ที่เหมาะสมเพื่อปักกรด หลวงปู่สุขพิจารณาวัดร้างแห่งนี้ เห็นว่าพอจะอาศัยเป็นสถานที่พักผ่อนในราตรีกาลได้ ท่านจึงแบกกรดเข้าไปในธรณีสงฆ์แห่งนั้น บริเวณทั่วไปของวัดร้างแห่งนั้น มีโบสถ์ ศาลาการประเรียน และกุฏิพระครบสมบูรณ์ เพียงแต่ปราศจากพระเณรจำพรรษา คอยดูแลรักษาทนุบำรุง เสนาสนะต่างๆ ดังนั้น ศาสนสถานโดยทั่วไป จึงชำรุดทรุดโทรม ผุพัง เป็นที่น่าสังเวช หลวงปู่สุขก็รู้สึกแปลกใจ สงสัยถึงวัดนี้ไม่ควรจะปล่อยร้าง วังเวง ดังที่เห็น เพราะสังเกตดูภูมิที่ตั้งของวัดแห่งนี้ ก็อยู่ในพื้นที่ทำเลที่เหมาะสม ไม่ไกลจากแหล่งชุมชนเท่าไหร่นัก เหตุใดจึงขาดผู้มีจิตกุศลศรัทธา อุปทาน พระเณรถึงเพียงนี้ หลวงปู่เพียงแค่สงสัย แต่ไม่ใช่ใฝ่ใจ ใครรู้สาเหตุที่มาของวัดร้าง ท่านจึงมองหาที่พำนักสำหรับคืนนี้ เห็นบริเวณระเบียงด้านหน้าของกุฏิหลังใหญ่ ดูกว้างขวางและเปิดโล่งสุขสบาย ก็ตรงไปยังที่หมาย แล้ววางอัฐบริขารลง แล้วก็ไปเก็บแขนงไม้มารวมกัน ปัดกวาดพื้นให้สะอาด พอปูอาสนะพออยู่ได้ ขณะที่หลวงปู่สุขกำลังปัดกวาดอยู่นั้น ก็มีชาวบ้านผู้ชาย สองถึงสาม คน เดินมาหาท่าน แล้วยกมือไหว้นมัสการท่าน คนที่มีอาวุโสที่สุด กล่าวขึ้นว่า หลวงพ่อมาจากไหนขอรับ พวกกระผมเห็นหลวงพ่อเดินลัดทุ่ง เดินมาที่นี่ จึงรีบมาพบ อาตมาไปนมัสการรอยพระพุทธบาทที่สระบุรีมา กำลังจะกลับวัดคลองมะขามเฒ่า คืนนี้คงต้องพักที่วัดนี้ชั่วคราว พวกโยมเป็นคนบ้านนี้กระมัง ใช่ขอรับ กระผมเองอยู่เลยหลังวัดนี้ไปไม่เท่าไร อ๋อ หลวงพ่อขอรับ ท่านอยู่ตรงระเบียงหน้ากุฏินี้ เห็นทีจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่นัก ทำไมละโยม อาตมาเห็นว่าเป็นวัดร้าง ไม่มีใครดูแล เป็นเจ้าของ จึงไม่ได้ขออนุญาตใคร ไม่ใช่เรื่องขออนุญาต หรือไม่ขออนุญาตหรอกขอรับ พวกกระผมเป็นห่วงกลัวว่า หลวงพ่อจะเจอเรื่องไม่ดีไม่งามเข้า ตอนกลางค่ำกลางคืนเข้า เรื่องไม่ดีไม่งามที่โยมว่า มันคือเรื่องอะไรเล่า ชายสูงวัยทำท่าอึกอัก ก่อนจะตัดสินใจไปกราบเรียนท่าน ผีที่นี่เฮี้ยนเหลือกำลังขอรับหลวงพ่อ สาเหตุที่วัดนี้กลายเป็นวัดร้าง ก็เพราะผีดุนี่แหละขอรับ เมื่อก่อนชาวบ้านร้านตลาดมาทำบุญทำทานกันตลอดเวลา ต่อมาสมภารเจ้าวัดได้มรณภาพ ยังไม่ทันจะหาสมภารใหม่มาปกครองดูแลวัด ผีสมภารเปิดฉาก ออกอาละวาด หลอกหลอนแบบแทบทุกคืน แม้ชาวบ้านจะร่วมกันทำบุญทำทาน แผ่บุญกุศล สักเท่าไหร่ ก็ยังคงหลอกหลอนเหมือนเดิม กระทั่งพระเณรทนไม่ไหว พากันหนีย้ายไปอยู่วัดอื่นหมด เคยมีพระใหม่ใจกล้า รับอาสาจะมาช่วยบูรณะฟื้นฟูวัด แต่อยู่ได้ไม่กี่วัน ก็หอบอัฐบริขารจากไป เพราะผีสมภารเล่นงาน หลวงปู่ได้แต่รับฟัง แต่มิได้แสดงความคิดเห็นแต่ประการใด เมื่อมัคคทายกกราบเรียน แนะนำให้ท่านย้ายไปปักกรด อยู่นอกเขตวัดจะดีกว่า ท่านก็เฉยเสีย บอกแต่ว่าคงไม่เป็นอะไร ถ้าท่านมาอาศัยคืนเดียวแล้วก็ไป ผีสมภารคงไม่ทำอะไร เมื่อหลวงปู่ยืนยันเช่นนี้ ชาวบ้านก็จำเป็นต้องนมัสการกราบลากันกลับไป ทั้งที่ยังห่วงใยท่าน จะทานวิญญาณร้ายของสมภารวัดที่ตายไปไม่ไหว หลวงปู่กางกรด จัดวางอัฐบริขารลง และปูอาสนะเรียบร้อย เมื่อความมืดของราตรีมาเยือน วัดก็ยิ่งเงียบสงัดหนักขึ้น หลวงปู่ไหว้พระสวดมนต์ ทำวัดเย็น ตามกิจของท่าน แล้วเข้ากรด เจริญสมาธิภาวนา เช่นที่เคยปฏิบัติมา โดยไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้น จนกระทั่งดึกสงัด ก็ปรากฏเสียงบานหน้าต่างหลังใหม่ กระแทกเปิดปิด สลับกันดังสนั่นหวั่นไหว ทั้งๆที่ประตูหน้าต่าง ใส่ดานใส่กลอน ปิดสนิทเรียบร้อย จะเป็นลมก็ไม่ใช่ เพราะเวลานั้นเงียบเชียว หลวงปู่สุขกำลังพักผ่อน ต้องลุกขึ้นมานั่งคอยดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกต่อไป ท่านก็ไม่ต้องคอยนาน เมื่อตรงหน้ากรด มีร่างดำทะมึนของสมภารผุดขึ้นมาให้เห็นอย่างชัดเจน พร้อมกับพูดขึ้นด้วยเสียงแหบห้าว ไม่พอใจ มาทำไม ผมไปรุกขโมลมา ผมจะมาขออาศัย นอนที่นี่สักคืน หลวงปู่สุขตอบผีสมภาร แล้วผีสมภารนิ่งแล้วหายวับไป คราวนี้เกิดเสียงดังโครมคราม สนั่นหวั่นไหว ในกุฏิไม่ยอมหยุด ประหนึ่งต้องการขับไล่หลวงปู่สุข ทว่าหลวงปู่มิได้หวั่นไหวต่อการแสดงฤทธิเดชของสมภาร ยิ่งไปกว่านั้น ท่านยังรู้สึกสงสารเวทนา ต่อดวงวิญญาณมิจฉาทิฏฐิ ที่หลงวนเวียน ยึดติด และไม่ยอมไปเกิดในภพภูมิที่ดีกว่า ทั้งๆที่บวชเรียนในพระพุทธศาสนามานาน ถึงขั้นเป็นถึงสมภารเจ้าวัด หลวงปู่สุขสำรวม จึงแผ่เมตตา แต่เสียงสนั่นหวั่นไหวภายในกุฏิก็ไม่ยอมหยุด ท่านสวดมนต์อีกหลายบท สมภารก็ยังมิรับรู้ มิหนำซ้ำ ที่สำคัญยังมาปรากฏร่าง ยืนตระหง่านตรงหน้ากรด แผดเสียงหัวเราะเย้ยหยัน มีคาถาอะไรก็ว่ามาอีกสิ หลวงปู่สุขกล่าวออกมาดังๆว่า อนิจจาเอ๋ยไม่เคยเห็น ผีตายหรือจะสู้กับผีเป็น นะโมพุทธายะ ด้วยถ้อยคำประโยคนี้ ผีสมภารก็หายวับไป ไม่มีเสียงโครมครามใดๆตามมาอีก และหลวงปู่สุขก็ไม่ใส่ใจอีกต่อไป เอนกายพักผ่อนตามปกติของท่าน เช้าวันรุ่งขึ้น อดีตมัคคทายกและชาวบ้านกลุ่มใหญ่ รีบมาที่วัดแต่เช้า เห็นหลวงปู่สุขเป็นปกติดีไม่มีอะไร ต่างปีติดีใจ รีบเข้ามากราบไหว้ นมัสการสอบถามว่า เมื่อคืนนี้มีเหตุการณ์ร้ายๆอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ หลวงปู่ไม่ตอบ ได้แต่ยิ้มยิ้ม ชาวบ้านจึงไม่กล้าระราบระล้วง ถามอีก จากนั้นก็กลับไปจัดหาภัตตาหารเช้ามาถวาย เมื่อท่านกระทำภารกิจเสร็จเรียบร้อย ชาวบ้านจึงนิมนต์ท่านให้พักอยู่ที่นี่ก่อน เพื่อพวกเราจะได้มีโอกาสทำบุญสร้างกุศล หลวงปู่สุขก็เมตตารับนิมนต์ หลวงปู่สุขพำนักอยู่ที่กุฏิร้างของสมภารเก่าทั้งหมดห้าคืน และไม่ปรากฏมีผีสมภารออกอาละวาดอีกเลย ท่านเห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้ว จึงเก็บอัฐบริขารเพื่อเดินทางต่อไป ชาวบ้านอ้อนวอนให้ท่านเป็นสมภารวัดร้างแห่งนี้ แต่หลวงปู่ไม่รับศรัทธาญาติโยมในข้อนี้ได้ หลวงปู่ท่านได้กลับภูมิลำเนา หลวงปู่ท่านเพลินอยู่ในธรรมเสียหลายปี จนกระทั่งมารดาที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า ชราภาพลงตามอายุไข ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยในมารดาและบิดา ท่านจึงได้เดินทางกลับภูมิลำเนาเดิม และจำพรรษา ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่โบราณที่อยู่ลึกเข้าไป ในคลองมะขามเฒ่า หรือบริเวณต้นแม่น้ำน่านปราจีนในปัจจุบัน แต่ทว่าสภาพวัดในขณะนั้นชำรุดทรุดโทรมลงตามสภาพเกินกว่าที่จะบูรณะกลับคืนมาได้ ท่านจึงได้ขยับขยายออกมาที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา และได้สร้างกุฏิขึ้นครั้งแรกหลังหนึ่ง พอที่จะเป็นที่อยู่อาศัยไปพลางๆก่อน และนี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณแหล่งที่มา ข้อมูลดีๆ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ได้เรียบเรียงเรื่องราวดีๆนี้ไว้ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านทำมา บังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข มีโชค มีลาภ คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ